สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง หลังจากได้ทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้อง แล้วก็ถือว่าเป็นวันเดินทางเนาะค่ะเนาะ มื้อวานนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ อีหล่าน้อยได้ออกเดินทางแล้วพี่น้อง เพื่อที่จะไปทำการแสดงรอบนี้ยาวๆเลยนะคะ ก็คือนับตั้งแต่วันที่ 21 จนถึงวันที่ 26 นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเดินทาง มาคิดเบิ่งแล้วเนาะ แอดเพนก็มีภาพมาให้เบิ่งว่า อีหล่าน้อยออกเดินทางตั้งแต่ตี 4 ว่าซั่นพี่น้อง เตรียมตัวตั้งแต่ตี 4 ออกเดินทางยาวไป 500 กิโลขึ้นนะคะพี่น้อง 500 กิโลเมตรขึ้นนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าหลายกว่าหั้นนำนะคะ ซึ่งจะเป็นการเดินทางไปทำงานรอบนี้คือรอบก่อนปิดฤดูกาลนะคะพี่น้อง สำหรับการที่สิปิดฤดูกาลก็คือได้แจ้งวันเวลา วันวอเวลานอชัดเจนแล้วนะคะพี่น้อง ก็คือวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นมื้อเดียวตรงกันกับวันเกิดของบอสโจ หรือวันเกิดของพ่อโจ พ่อหัวหน้าวง ซึ่งปีที่แล้วก็คือเพิ่นได้จัดปิดฤดูกาลลงที่วันเกิดของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง เพื่อถือว่าเป็นปีแรกที่อีหล่าน้อยได้มาอยู่นำนะคะพี่น้อง และเพิ่นก็ได้กลับมาจัดใส่วันเกิดของบอสโจ ซึ่งเป็นปกติคือเก่านะคะ แต่บ่ได้หมายความว่าวันเกิดอีหล่าน้อยสิบ่มีความพิเศษนะคะพี่น้อง ต้องรอรับชมนะคะ รอติดตามข่าวสารอีกนะคะพี่น้อง ว่าเพิ่นสิมีการจัดมีตติ้งแบบใดสำหรับวันเกิดของอีหล่าน้อย คือวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะคะ ก็นับจากมื้อปิดฤดูกาลไปประมาณ 10 กว่ามื้อนั่นเองนะคะพี่น้องนะคะ และที่สำคัญอยากจะบอกว่าอีหล่าน้อยบ่ได้เป็นเด็กน้อยอายุ 17 ปีพี่น้อง ได้เข้ามาอยู่วงการหมอลำ เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วประมาณกลางๆฤดูกาลนะคะพี่น้อง ก็สิประมาณยืนได้ประมาณปีเศษๆแล้วนะคะพี่น้อง แต่ถือว่าอีหล่าน้อยประสบความสำเร็จนะคะพี่น้อง สุดๆ และที่สุดของนักร้องศิลปินวงการหมอลำเลยทีเดียวนะคะ นี่คือขอแสดงความยินดีกับอีหล่าน้อย สำหรับคลิปนี้แอดเพนก็สิมาเว้าให้ฟังว่า ความเป็นอีหล่าน้อยนี่ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ จะเป็นปกติของน้องหรือเปล่า แต่สำหรับคนปกติ คนทั่วไปอาชีพอื่นๆ อาจจะบ่ปกตินะคะพี่น้อง เดินทาง เตรียมตัวเดินทางตั้งแต่ตี 4 พี่น้อง เบิ่งดู น้อยๆ นะแหมพี่น้องนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ที่ไปอยู่เคียงข้างอีหล่าน้อยโดยบ่ได้คาดหวังสิ่งใด ซอยกันมานึ่งมาเนิดพี่น้อง อยู่เป็นหมู่เป็นพวก กลางค่ำกลางคืนกินข้าวกินน้ำนำกันนะคะ อยู่ปกป้องดูแลลูกสาว ผู้ที่เพิ่นฮักก็คืออุ๋งอิ๋งนะคะ ถือว่าเป็นพ่อฮักแม่ฮัก ที่สละเวลาจากครอบครัวนะคะพี่น้อง มาอยู่นำอีหล่าน้อย ซึ่งแอดเพนเองบ่สามารถที่จะกล่าวถึงบุคคลเหล่านั้นนะคะ แต่ก็มีภาพให้เบิ่ง หากท่านใดรู้จักมักคุ้นหรือจั่งใดก็เบิ่งกันไปนะคะพี่น้อง แต่บอกเลยว่าจิตใจของท่านเหล่านี้ เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นมีจิตใจที่เหนือกว่าครอบครัว เหนือกว่าคำว่าพ่อฮักแม่ฮักนะคะพี่น้อง หรือแม้แต่บางครั้งเพิ่นจกทุนทรัพย์ส่วนตัว เพื่อเป็นมาลัยให้ลูกพร้อมเด้พี่น้อง แต่ละผู้แต่ละคนนะคะ ต้องขอบคุณผู้ที่อยู่รอบข้าง ขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยพร้อมเนาะ ผู้ที่คอยเคียงข้างอีหล่าน้อย ต้องบอกว่าเป็นพ่อแม่ที่สุดๆ อีหลีนะคะพี่น้อง หรือพ่อฮักแม่ฮักผู้ที่อยู่ในกลุ่มในก้อน เดินทางไปนำกันเป็นขบวนพี่น้อง แต่กี่มากหน่อยก็ต้องไปดูแลกัน จอดไสจอดนำ นอนไสนอนนำ สุดยอดอีหลีนะคะพี่น้อง ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่บ่อยากจะบอกให้รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของเป็นไผมาแต่ไสนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เป็นสิ่งที่บอกว่าถ้าบ่เฮ็ดบุญร่วมกัน บ่มีโอกาสได้มาพบพ้อกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟังประมาณนี้นะคะ อยากให้ฮับรู้ว่าอีหล่าน้อยใกล้สิถึงเวลาได้พักผ่อนบ้างแล้วนะคะพี่น้อง ต้องใช้คำว่าบ้างแล้วเด้อ เหลืออีก 21 ฮอด 26 เด้อพี่น้องเด้อ อีหล่าน้อยเดินทางครั้งนี้ 500 กว่ากิโล และก็จะเดินทางอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นการออนทัวร์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ก็สิมีอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะพี่น้อง ที่จะพบพ้อมื้อแรกคืนที่ 21 นะคะ ไล่ลำดับไป ต่อไปก็เป็นจังหวัดระยองนะคะ จังหวัดอยุธยา จังหวัดชลบุรี จังหวัดปทุมธานี สุดท้ายอยู่ที่ปราจีนบุรีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามแล้วก็ไปให้กำลังใจอีหล่าน้อยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากปิดฤดูกาลวันที่ 29 เด้อพี่น้อง หากท่านใดสะดวกที่จะไปปิดฤดูกาลกับอีหล่าน้อยนะคะ พร้อมกันนี้ก็คือเป็นการได้เข้าฉากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพร้อมนะคะพี่น้อง ติดตามไปได้ทาง หากว่าไปบ่ได้ก็ไป ติดต่อเข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ ราคา 149 บาทนะคะ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน ABJ นำเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามารัวๆนะคะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเพนนะคะพี่น้อง และทุกคนที่อยู่ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะ ท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพน เชิญติดตามรับชมจนฮอดท้ายคลิป ขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่าน ขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ที่ฝากช่องให้กับแอดเพน เฮงๆปังๆ สู่ผู้สู่คนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ